สิพามาเบิ่งผักอันนี้อีกพี่น้อง <laughs> นี่คือผักหนาดพี่น้องจ้า นี่แหละ นี่นี่คือต้นผักหนาดที่เอาไปออมใส่กบเนาะ ตัวนี้เป็นหนาดที่กินได้ ที่เพิ่นเอิ้นผักหนาด เอาไปออมใส่กบ <laughs> หาบ่มีแล้วพี่น้อง เห็นอยู่ต้นเดียว เห็นอยู่ต้นเดียวนี่จ้าว่าไปทางใดเหมือนตะกี้เกิดหลายอยู่ ตัวนี้เก็บเก็บใบเพิ่นยังสีนี่พี่น้อง เอาใบเพิ่นยังสีนี่ไปกินไปเออเอาไปออมใส่กบใส่อันนี้เนาะ เนี่ย ตัวนี้คือหนาที่ที่เอาไปประกอบอาหารได้บ่แม่นต้นหนาดใหญ่ที่ เพิ่นเอาไปต้มน้ำอาบเนาะพี่น้อง มันคนละอย่าง ตัวนี้ก็คือผักหนาดที่กินได้นะคะ เพื่อนๆ <laughs> ย่างไปย่างมาเห็นอยู่ต้นเดียวพี่น้องจ้า บ่ค่อยมีแล้วตอนนี้ เห็นอยู่ต้นเดียว บางคนหลายๆบางหลายๆคนก็อาจจะหูจักเนาะพี่น้อง หูจักอยู่ดอก เพิ่นจะมีกลิ่นหอมเฉพาะตัวของเพิ่นนะ อืม เขาจะมีกลิ่นหอมของเขา หาบ่มีแล้วพี่น้องจ้าจักอยู่ไสมีแน่บ่เห็น บ่ค่อยเห็นเพิ่นเกิดแล้วเนาะ หลงเหลือมาจังได๋บุนี่ต้นเดียว อยู่ในนี้ อยู่ในสวนนี่ นี่แหละ แต่บ่ฮู้ว่าหลายๆคนเพิ่นจะเอิ้นต้นอิหยังบ่ฮู้คือกันเนาะ แต่ตัวนี้เขาจะเรียกผักหนาด <laughs> หนาดที่เอาไปออมใส่กบใส่เขียดเนาะพี่น้องจ้า เห็นอยู่ต้นเดียวอยู่ในสวน แต่คือจะบ่เก็บเพิ่นกินล่ะพี่น้องต้องปล่อยไว้ให้เพิ่นเป็นดอกนะเพื่อสิให้เพิ่นเกิดอีกต่อๆไปเนาะ เพิ่นมีอยู่ต้นเดียวแหม เห็นอยู่ต้นเดียว ทราบแล้ว ทิ่มไว้ซื่อๆกับแบตหมดโทรศัพท์ก็ได้ ไม่ได้ชาร์จ ไม่ค่อยเห็นแล้วนะเพื่อนๆ ก็ยังดีที่เพิ่นหลงเหลือ ให้พอได้เบิ่งแหน่อยู่ต้นเดียว <laughs> มาเกิดได้ยังไงบุ มาเกิดก็เกิดอยู่ต้นเดียวพี่น้อง บ่มีหมู่มีพวกเลย อยู่ผู้เดียวโตดโปด <laughs> อยู่ผู้เดียวโตดโปดว่าซั่น เพิ่นกำลัง ขึ้นมาก็เพิ่นก็เตรียมตัวจะออกดอกแล้ว เนาะ อืม ก็คือสิทนุถนอมเพิ่นไว้แหละ ทนุถนอมเขาไว้นะคะ เพื่อที่จะให้เขาขยายพันธุ์ต่อต่อไป ก็น่าจะเป็นสมุนไพรนะ เป็นสมุนไพรพื้นบ้านนี่แหละ แต่ว่า ก็ลองหาสรรพคุณเพิ่นเบิ่ง ก็จะลองหาสรรพคุณเพิ่นอยู่ดอกว่าเพิ่นจะเป็นจั่งใดแน่เนาะ มีอยู่ต้นเดียวเองเพื่อนๆจ๋า ย่างเลาะเบิ่งหมดแล้วบ่เห็น เห็นอยู่ต้นเดียวอีหลีอยู่ในสวนนี่ บ่ค่อยเห็น ชอบนะคะเพื่อนๆจ๋า